สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ129ท่านนะครับผมนะ และก็จะเพิ่มไปอีกนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาถ่ายวิดีโอ ผมก็จะมาถ่ายวิดีโอหน้าตัวเองนี่แหละ เพื่อท่านผู้ชมนะครับเพื่อท่านผู้ชมคิดถึงผมนะ ผมก็มาถ่ายวิดีโอ ไม่มีอะไรทำนะครับผมนะถ่ายวิดีโอไปเรื่อยๆนะ เพื่อมีคนคิดถึงผม ผมถ่ายวิดีโอไปเรื่อยๆเพื่อมีคนคิดถึงผมนะครับ อย่าลืม อย่าลืมนะคนที่ชอบที่กดติดตามผมอย่าลืมชวนเพื่อนนะมากดติดตามในช่อง YouTube ของผมเลยนะครับผมนะ พอมีคนติดตามเยอะจะได้มีตังค์ซื้อขนมมากิน นะถ้ามีคนติดตามเยอะ จะได้มีเงินซื้อขนมมากิน ถ้ามีคนติดตามถึง 1,000 คนก็จะได้ไลฟ์สดได้นะ ไม่ต้องใช้เมมแล้วค่ะเนี่ยนะ ไม่ต้องใช้เมม นะเพราะเมมผมก็ไม่พอ ถ้ามีคนติดตามผมนะ 1,000 คนนะ ก็จะได้ไลฟ์สดได้นะครับ จะได้มีเงิน กินขนมนะได้มีเงินไป ทำอะไรก็ได้จะได้มีเงินไปซ่อมโทรศัพท์จะได้มีเงินไป นะ จะได้มีเงินซื้อโทรศัพท์มาทำคลิป นะ จะได้มีเงินไปทำฟันด้วย <laughs> ฟันบิ่นเนี่ยฟันบิ่นนะ ราคาเป็นแสนเลยนะฟันบิ่นเนี่ยซ่อมทีนึงเป็นแสนเลยนะ จะได้มีเงินไปซ่อมฟันบินนะครับผมนะ จะได้มีเงินไปซื้อขนม จะได้มีเงินไปซื้อ อะไรมากิน นะ <laughs> ผมก็พูดไปเรื่อยนะ เพื่อท่านผู้ชมอยาก เพื่อท่านผู้ชมคิดถึง ผมก็พูดไปเรื่อยนะครับผม <laughs> อย่าถือสาผมเลยเพราะผมเป็นคนบ้า <laughs> ผมก็ไม่มีอะไรทำนะครับผมนะ ผมก็จะมา ทำคลิปลง YouTube นี่ไม่มีอะไรทำนะ เดี๋ยวช่อง เดี๋ยวจะไม่มีการอัปเดตวิดีโอใหม่เพื่อ ท่านผู้ชม ที่ติดตามผมอยู่นะคิดถึงนะ ผมก็เลยต้องทำวิดีโออะไรสักอย่าง <laughs> เพื่อไม่ให้นะครับ เมื่อไม่ให้หยุดวิดีโอ คลิปวิดีโอในช่อง YouTube ของผมอะยาวเกินไปนะ พอยาวเกินไปแล้วเดี๋ยวจะไม่มีคนติดตามเพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้น จึงต้องทำคลิปเพิ่มขึ้นมา ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ นี่แหละมาทักทายท่านผู้ชมนะ และท่านผู้ฟังนะครับผม สำหรับคนที่ติดตามผมก็ขอขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไปละนะครับผมนะ ผมก็ต้องไป สวดมนต์ทำสมาธิต่อนะครับผม ผมนี่ <laughs> นะครับ ผมนี่นะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะ พูดซ้ำไปซ้ำมาอยู่ <laughs> ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะผมนะ ไม่ต้อง ดิ้นรนอะไรมากนะผมนะ ใช้ชีวิตแบบ ปกติสุขของเรานี่แหละนะ ใครจะว่าอย่างไรก็อย่าไปแคร์นะครับผมนะ คนเรามีชีวิตของใครของมัน แต่ขอให้เป็นคนดีก็พอนะครับเนาะ เป็นคนดีก็พอไม่ต้องทำผิดกฎหมายนะครับ ผมก็พูดไปตามความเป็นจริงอะเนาะ รอคนมาติดตามเยอะๆนะ จะได้ไลฟ์สดนะ โทรศัพท์นี้มันถือไปไหนไม่ได้ ถือไปไหนแล้วดับ ไม่รู้เป็นไรไม่รู้ ไม่ให้ออกจากบ้านเลยโทรศัพท์ <laughs> ถือไปจะไปถ่ายอะไรกลางแจ้งเลยดับอีกแล้ว สงสัย แบต จะเสื่อมแล้วนะ ถ่ายได้แต่ในบ้านเนี่ยดีแล้ว เพราะผมก็ ไม่ค่อยอยากจะออกไปข้างนอกหรอกเพราะผมขี้เหร่ <laughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะ ก็ต้อง กราบลาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับผมนะ วันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย